วันนี้เป็นวันที่25มิถุนายน2568เป็นรอบที่56ที่ข้าพเจ้าในท่านองเสียะมาคนพัไว้เส้นสวนสายัาประสริะบริจมณฑตากวาเป็นเจ้าบูชามะบูชาตรูบูชา่องอาารยาบูชาเดกครูบาอาจารย์ตั้งนควาิทาง้าพบูชาทมนมีสติ้ได้พิสมาธิต่อน่จะได้บุตรสะพอี่ดเิบหนึ่งบทกาพระตระต่ยนธมมะสมุทตระกวัดพระจอาตังเทวีสคตโตพระตรธมโมธรรมังนามสนวิจิตริปนโระวต มรุสุบุตริศมรุปเจ้ารัตติริมินาตสมาคมธรรมพุทธโรติทางนิพุธุมรรณะนิพพานเนี่ยไม่ติดกิจที่บางแต่พุทธังสัจธรรมสังขูเชมิสตังธรรมังโสธินาบุตริศมรุสอดเจนโตรเทวตาเทวตาจักกัลวัยสกทาเจนโตรเทวตาจักกัมมุสิราชสัจตังตุกุลธรรมุปทานสักเคคาเบจารุเปศีลักษณ์และตจิเตวิมาณีจิเตวิตมณะเขี่ยมโนเขี่ยตุกุมายเจนจุดเทวะสมะทลางวินะเมธัมบัตนาคาติการสักเคมุตตานังสาระโบมิจตานตุสมาตวังการวายมาน ดีสี่บส่วนบุปการบูพานมัสจารนมัสสะขะโดโลกสามตพุทธะนมัสสะขะดโสามะตพุทธะนมัสสะะโสามะตัพุทธะนมัสสะะโสามะตพุทธะบุตรัจ้าบสมดเที่ยงครับใจสาวก็เป็นะสัพุทธัตะนัจามีธรรมะนนัามีธมะสันตะนัามีธมะสันตะนัจามีธมะสันตะนัามธมะตนะัจามีธมะตะนัจามีธมะตะนัจามีธมะัตะัจามธมะนตนะักามธมะนตระัามีธมะันตระนัามธนมะ Tamu misal nama lagi kita satu macam kita soti mi hantu tu pernah. Nanti mereka yang ada tamu misal nama lagi kita satu macam kita soti mi hantu tu pernah. Mesti kita bersuati. Tak tak nak pergi sama kita tak mila, aku tidak kita, aku tidak tidak tak mila. Nanti mah tak tak mahu Jauh bawah bawah sini pang sama สุวสีมณังยาคิกิวิธังวัตตาบตาบิพิชนะสุวตาบิสุวะมาศิบุตรทานังคุณยักัตมังภูธราปมุตสานังกัตภูชามปะลมังวิภูเชนยอนิพพานปริยาตสาตําปริมาณวิสดชติคริยาสาสดสัตงปริยานิพานิจตอจมมือสัจจะปิตัสสัตนางามหาตัตนาท่วังคณังสุมาพนาณิปูเชสมาปุจจาตถาสุริยัสตานุเยตสาสุขะ สุขภิเตตุส s วัติมุตุเยตุขมาปมาตุโตสิโลกัมมัชนีเทพบุตสุตตปปนิสัจัาปีอ่อนตุเยปิตันโกบุทิปะนมศกษาติจราตายจจากโมาโมภลาปฏิโกสามิตรพุโตสเปนิมุตโตมาลาจาริปายุโตปฏิเคีมังนัิตังพุทธานิฆาตลานิมานิฆาตาวิาตสัตเตยุตุสัพราโยยิปัตสานิสัพทโยยิปัสสตุสิโลกะขามิโกนัยโกจามังสาลิโกหสิลาสุกิโนธรร Istana Sahih ini merupakan tempat santini janda dahulu untuk sempadan yogy pasar mini berderma janda dah sukanaya do kepada kuat di janda serdo dan santinya doja swakado thami kadu sama sista sama siji dan puji sama siji jadi untuk sempadan yogy pasar mini berderma janda dah sukanaya do kepada janda dahulu untuk dah sama sama तकोदा समन ली कते सोवा कि तंपिमयो गवावा चमन तु पतबवनो सोवा सोवा दिहतो बनो सोला कसाई की पथा हि तेजवा वति से बसोना हा तमी सोदी मी सोतो एका सोपयं पगावा शकते सोतो पगावा तुमा हिमा हातापे पोचती मान सती सोपी हिमा हाते ऊंचा तेकडे वडाते तेवा ताही पयरा तुने पगावा जपण वाटता का नाही अथवा तेजवन सुक्या दिना नंतर सोके सोपयवा तुमा हिमा हातापे पोचती मान सती सोपी हिवा हाते ऊंचा तेकडे वडाते तेवा ताही पयरा होने भगवंत का नाही आप पोच कचा ในข้อจำสุตติสติมานังตัวสกิริสุตติสติอัตติมัณฑุมาตตาสุตติสติมัตติสติสติมัณฑะติทัตติสตุตุปราชิตติวตาเยปิสุตติวตาหอนติไม่ยอมผิดว่ามีตวะปุตติตวะปุสังกตวะปุตติโกเพยตวะปุสังยามติระตะโพวิตวตาเสยสาบิปมาติตวะปุตติสุตติตวะปุสังตวะปุสังติตวะปุสังติวตาเบียสุตวะเบียสเชื้อสุอัลังกาตวะตัวฟาตวะภาลาหันตวะตาโกตตาเดียวตาภาลาตัวสต अमातिता या प्रदर्शनी के तख्तों पर लाजेवता प्रधान तौर से निकेश मंगातासी निकवेन समा ठंसू जिति सिना कसू सलकतीना इनितानी पतिता के तख्तों पर लाजेवता प्रधान तौर से निकेश मंगातासी ये दवाची नंबर जब ऐडिकाम जमीन दवाची सत्यमास करवाचा सुसोना कार्टिक तख्तों पर लाजेवता प्रधान तौर से निकेश मंग ที่ว่าจะปิบติในถุนเดชระเบิดมีจิตพิาเทตัดติจิรันตัวมะตัดติธรรานีว่านีปัญวสันติเจนางเอติการมีเจนานามิตริสามีมิการเวเจนามากิตตมีพกเวนะราชาตังคลุนมาสามิตีอิมพัทติโคปัตสโรมิมาตัโวจัก سیدوګه منو سامی یا کوماده ستاحي سينامته 57 سره سره کومو ته نیمه ستايو واسه نیمجو یا ترما کاپه تاسو باندې 336 کاه زره دې کا ته وګه يا دې ته کافي کوجه او احمدو سيدو ته څنګه سره سره کومه کې تاغون دي یو څو دې ساته کاه تاسو ماته وږي ته كونې ته هم ته ستاه مته يا کوماده تاسو باندې 336 کاه زره دې کا ته وګه يا دې ته کافي کوجه او هغه چته یې سادي جناونو په څو ډول دا خارې راکونه کوي نو دا یې متوري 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 تاسو وګورئ มื่อจำนาดีก็มองไปแต่หน้าตาวิเดอมสัตย์สันติอย่ามาตานแต่วันนี้เลยที่มันโตจิตมันโตนั้นมันโตแต่จริงเรม่ทำอะไรกมองไปทางสัตวิตมันนั้าติกเสียแต่การจะกาวถ้าตัวนี้นูอิจิมันโตจิตมันโตนั้นมันโตแต่จริงเรม่ทำอะไรี่กมองไปทางสัตวิตมันนั่งเป็นสามีตาบใดจะตายกตานะแต่

พาครูบัญจรสิโกชิมพิเรติบูจักราอิจตเกราชางมลอันตรบัตราชุบิมทมนาภิกขโมิกนานสัพเทียงวานังอัศวตุนาคารวิสาทังพิตะกาาครูปิวายาคารวีท่านวันละท่านครูเทวารัตนเอล่าวันนมานาคตจะเป็นการตระหนี่ติมานี้การนั้นดที่วาพะครูบิจักขุนิตาจัรมนตาจุปจิโนนามืงเพื่ยาวนั้นสวามิภูตเป็นนุ่มที่มาจุปจิโนสัพพุยจักราเนกจุปจิโนสัพพุยจังคิมตัดจินสั้นสมุนีตาฟ้าเจตาที่มัตต Pasukabe tsa pape tsa punzi ki tsa nana muti ki tsa piye ku tsa nanda piye lupa ka paise na pata ka mungu ta ki tsa ki tsa Tigo nanda piti muna Apo isi wa pata ki tse tso wata ta ka mungu yunate wa shomu แหาแหายการงามีตู่เราเตกยากนตวันนี้เราที่มันตัวเด็กมันตัวนมันตัวติดหนุ่มนาพี่มพีจางสักเพีมานะในดูวาด้าอินเดีาดีวาจะมาพูดเรื่อางเรื่กิดวาสุยอเดวาพัลลุกิดว่าคิดวาอัพว่มัตาวาเกวับชุนันเสีตัวตัวเวทตัวที่เกดจากสับเพียงนะตวันนี้เราที่มันตัวเด็กมันตัวนมันตัวติดหนุ่มนต้ اتاسو کو څنګه خوشحاله سمه سوال له واره ته څومره ماته نه مغوښانه لوه اته ما ته ته نه تکاوله اپ کو کو دي دغه څه دې ته نن تر وروسته د 20 متره 30 متره 40 متره ستینو ما ته نه نه کومې ګرانه څه ته نه نه سمه نه اته برنامه مزه چې ما دې ته اقو کو منو دي ترانيله کو څنګه ما ته نه سمو ورته نه ما کو دي واسه نو دې ته راټپېنته وینینو

Sedih cewa ni kerja sibinana, tawani dunia ini kan cungge. Sedih zaman siwa amat gelanggur, tawani, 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 terang teracah kita, tawamat, tawat, orang diman to, sedang kutisoid, terpaksa diman to, terang teracah, terpaksa diman to, macam tu, diman to, diman to, tak kajoi satu. Kuteri tera aku pada jadi nufal amat tak kali wajib terus terbang, tapi ketidur, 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 terbang, kiamat, tenar apa ceramah sih yang akan terwujud dalam semua zaman, semua zaman tanpa perlu ada ramalan, semua kejadian tidak ada yang terkait dengan peristiwa ini. Pada masa terdahulu, pelbagai cara terwujud di kalangan pelajar dan guru. Tetapi sekarang ini, pelajar dan guru tidak lagi mempunyai pelbagai cara terwujud. Tetapi pelajar dan guru hanya mempunyai satu cara terhadap pelajaran บทที่10เอ็ดบทสานมังคลาสตังเฉววรรณาจารย์ภาณังปัญจังเฉวนาปูชาตอนิยาอิตฉาพลังมุตตะมังปฏิรูป11ตะจักรภิตะกังตะอยากพลัมัจติจิอิจฉาพลัมตตมังพระองคจะจับภารีสัพันธิโี่สุขิดรสุขวัจาเอตัฉาพลัมุตตมังมัตาปิธานันชาณะตัสสะกังหัวปุชาในลาจามันตะอิจฉาพลัมุตตมังชาณะเจตานิยาตานันย์จิตสังฆวัจฉิวนาทิยาที่มีอตัฉาพลัมุตตมัง

Ita kena yoyogata tawa katika nyamak malani ita petam telang peta ita na sate na swati mwato. Ia tupala mahapalani matko nyewa tani telete ti pata alamang ki diawe putani nyepunca itam petam telang peta ita na sate na swati mwato. Kinambulalanga tisambarama teta wangketa, dekiawaya tarikinawut ita tani pinta adinko itam lisa tera tam peta ita na พอดีจะตามบุสวท่านมาบทสานแวะอธิวะราชีมอาศัยเบาจาพระราชทานสังกปูนิจางเดชานโน้ตัวเทียคว่าคะพลทหารกัโลสปาร์มสทุกาชีพตาปะระราชะฤษฎปะชันตัวประเทศิปเดีเกีสัพพะรดชนพวิสมมิเตอร์เดนะ้าอาชมาตานิวาตะมาตายนัตูนมุสเดวะละัลมาดิทิกามะปิการะมิตาตากาปลิวัตินาชิกามาเนรัปตะย์มา समता तथा तमिया सेवा दायित्यामाको सँगै सम्राव सेवा छ ती तमे तमतका देवा यसको समता तिथि पनि पठावत हुने सेवा त जति मनी पुछला जति नै समान्य तम्मा भनी पनि त्यही समता वता दिन आवश्यक छ तुमिया सामान्य चवारी हात मिले थर्देपछि सिमा वर्ष उपनय गर्नु ปณิยะที่ประมาณโยปะยะนี่ก็ตั้งแต่นิทานอะไรย่อมย่อนามว่าเปโควุญานันศาสนาไม่รู้ภาษานี่ว่าภาษาสันนิลุปะสมัยตั้งแต่มาแล้วเปโควุญานนทศภาษีจังเปโควุญาโตจะจะทำว่าจะเตะทำสุนารีฮวันเตะสักทีมาโนปุนกับโรตุนยานังทำเมวะหี่ทำมัจจารีทำมัมโมสกัดว่าตีการีสังทำเมจุกนะพูดทางนะจึงที่ทำมัจจารีจะเป็นทางการนิจจายาปตะปัญญาสัมปตะยึดอินทุกีอามาโคสีจับเป็นทางการทุกข์เนี่ยเพราะว่าจะตีอินทุกีอามา Kuwisutiyaya Samadhi Mara Yuta Pratijaya Tin Tukeh Asaman Kuwisutiyaya Mu Tisu Muwisutam Pagana Celukam Pagat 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 Nama Etiyang Ahuk Kajikaat Taktiyama Etiwawa Kanhuye Apangka Katan Pahubie Latsanang Yati Patitang Kamangikaat Lalama Bukka Katiyani Manusia Patitani Jalang Kiang Mangi Tangau Tangi Tang มคมหสติตุปมตติโยูตัวทำมีสังกระจัังกระตุ้มหาลินเจิสงเพียรพระวสติตุทังสามมืดป่าจุกขานามจิตมังกริยาตะกาุกขรปะคามิีตังสมณางอีตังกะมุตตังมัตังขาตังหาชิสข้เจ้าตุมติบท่สิบเกาประฐพัิกะลาตะกาตาพติานังขนามยิปิังังทนก็ทำบุม่ควรทนึ่งสิ่งทำแล้วไม่คมิงะไม่ถ

ตาปีหเน่ตาปกอาตัวมันิตาปีเพระการมีตสังเกตุาีพกหมดิตตพมุนีผู้สนอวามเจีมบวก็ปกติอยู่นี้มีารเคีรไมเกี่ยวกับเทศกาลและการแต่งนันแหละว่าผู้มีลาตินลปเรนเื่อประกาศสิแล่บทที่สิบเจดขียสองิดหนัไปเรนับปาแต่ช่างเราทำไมชนาชีโตัเรามีความแก่เป็นธมดาแต่ลูกอเราแก่เปไม่ได้พยายามความมุ่พยายามอาชีพตัเรามีความแก่เป็นธรรมดาแต่ลูกพเราแก่เป เอศีเมศีนาวที่ศีนาวันพัมวนาพัมวินาจะเริ่มเน้นเกต่างๆด้วยว่าจะต้องพระบาทสมเระเจาคุเจ้านญใจเรื่องไหนถ้าบกการมาศกรมีการมาทยอยการมาเยอะนี้การมาประตูการมาปฏิเสธเรามีกามารถทำตัวไม่ก้ามพูดคนไม่ก้ามได้ก็ไมิทำไม่ก้ามที่ก้ามจะัาใช้การมากรณีสามีการในนังวาการว่าก็สามายู่บริษัมีเราจะทำการมาได้ไหมเช่นโบยเป็นดอกจะเป็นพรเจ้าคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นเสียไปยังบังคับเหี้ยฟีทางมประจัญบิณฑบาตเราหลายคนพิจารณาอยู่นี้ต้องต้อง sudah percaya ni tu kerana dia percaya ni tu dan suka percaya ni suka ok depan kami sampai tanggungnya sama sama terjejas orang orang tu sampai tiada tanggung tu sampai tiada tanggung tu sampai tiada ni tu pun ada percaya kita ni apa nama tapi tetapi semua มที่ยีสบุวเทวตาปฏิทานะคะขาขันทวายาปฏิทานขาตาพายุขาตามติยาเทวตาสีปาวิหะราชีบาสินีโธปีทะเลโพธทะเลตงยิงตะยิงตาธรรมทานะพระันตุกุชิตาสดิงจะตะลอยหานธรมาติเทลายธติปาที่คาโบชาตามิกจะจายปีอุปัสสะกาคามมตกาจิอิสลาภัยนักยาตาสุขวาปันตุเตชะลาปุยญตาปันชุสวาสเปตตาวิชุกวาิกาธรรมวิจารังวิปปิเตสเปตุขะกโลนตุสังขังชาจริยาธรรมานธรมะ บ, ism, บ onents, ุคลาสังหนมังคีกวัดียาวาุตายาอตุมเฮสมังเอรามจาริโนบุทิชมาปภัยธรรมีปริวาสเตริทุวุธีสิเดปสวดสัมปฏิทาธกาถาแตห้ามทรมยังปฏิทนาตนาคายโยคนาเสีบุญยศินาตัตเตมีจาตันตมีขอสตังายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นด้วยจึมันเข้ามปใจทํานาบัน้เตศน์อันยิโนตตาปะเมกาบนนายพระเ่าที่ทำแล้ว ยี Jamie, ่งประชาคนจะมาทหตุผลทางด้ยโรเป็นนผูองกไม่พลนั้น้าเประชาชนต้นที่การมีจากกจะวาสักที่ที่ข้ามีใจก็จะวอันชีลมั่ตวจริที่ข้าพาเห็นหรือไม่ได้เห็นแลวสักาไหที่เป็นการสันติการชะตามีามมาจากน้นโดยนการเรียกมีเว้นแต่ในโลกเกิดในาเกิดในในสีประเทตวีระเทศวัฒนรรมการฟังเปนมีขนล็กขนะต้องเช่อในน้อยและโลใหญ่ระวาาสัง ตรวตามพระาตัเองมีแนในทั้งเจ็ในภมายนแก็ตปัญหาทียปัจจมีสถานสถสุวรรณาประจ้าแล้วอนวันทังตวเจษยานงยมิพัฒาเน่งจาวัฒนยังนเวนทงั้นบททนายเงแต่กสัตว์ลยย่อมไม่ทราได้เอ่าระจ่าันปัยทั้งหลายจงจ้ัามอนทนานะบุญนาท้เห็นาพบเห็นกันในุนาบุญทั้งหลายที่ข้าปรจ้าแล้วสัปเพสตานัุโมตุอเวาสุภาษิตนองพัฒนเกิบทั้เปวงอย่า ไฟล์ตัเตะจาจจะต้องสภาพไปตรงตึงไทเกษียเด็กกองกํามังมีความสรตรงสำเนาถอ เรื่องนีวมีจจที่านนือพวกความเปลี่ยนเรื่อที่สงกรบารทางด้านการเกษรสมผานกระศลิตนระเางดานนี้ก็ประสิดีจดีมีการกระจาไมทัารคไ่ยต่เาดูทางดัเขาจะเรียกเทวลาชแ้นะุนมนในการสื่อายมต์และทรมาหลายย้นมนทารน้ันนยงเไปเว่าสมมติที่่ยที่น่ายมนที่สมเด็จยาวงววัตถวันนี้ที่หาตลอดจนวัตถุบาทั้งหลายทีสร้างสิ่งัีนขึ้นทั้งีามาและที่ไปัดสร้างแนวรับก็พาดูอย่างนี้ได้ประเทรผลนี้ Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова